First blood.
อืมบิไม่เขียวเด็ก วาย โอ้ คือคนแกมันมา ว้าย
Double kill.
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เหรอ
เยี่ยมเลย ของอยู่นี่ขอบคุณนะ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ใจหิว วายวายวาย ไม่ได้ไหวใจ หยิบอะไรไปวะ
First blood.
อ้อ
Double kill.
อืม ใจเย็นยาไม่เอา ไม่เอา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  เฮ้ย หมอเปิดด้วยนะ พยายามห้าม คือเขาเป็นอะไรบีเขาเป็นอะไรนี่หนู <laughs> ใจเย็นๆใจเย็น ไม่ใช่ เออ กูเยงของกูอีก อู้มันดาว เพื่อนดาว มีสองตัว
First blood. Double kill.
มีสองตัวบ้าน พี่ พี่ เจ็บเจ็บเจ็บ
แต่ก็ไม่ได้ผมมาเจอกับคุณ
อืม
Triple kill.
ใจเย็นได้ปะ
มาโลหมู มาโลกหมู กูไอ้พ่อเบื่อไอ้สัส กูอะไรมึงอ่ะกูอะไรสัตว์ อะไร เวรสัตว์ เวรสัตว์ บ่าวเดียไอ้ขี้มามาโลกหมูไอ้เวน นะครับคนมีการศึกษา
พี่เนี่ยน้องเองน้องเอง
ผมเรียกมาก
พี่ใจ อุ้ยพี่
Triple kill.
ฆ่าได้อะ ฆ่าได้อะไอ้ขี้หมา
นะ
เว้ยพ่อมึง เว้ยพ่อมึงอะอะไร
ของอยู่นี่
มาอยากโดนตบกูอยาก อ้าวไอ้เด็กบ้าได้กูเก่งไงสัตว์ ไอ้เด็กขี้เสือกเอ้ยอย่าร้องไอ้เด็กเพิ่งโตไอ้เนี่ยเกิดปุ๊บมาเขาเด้งปักเลยไอ้เด็กอย่างเงี้ย ไอ้เด็กขี้เสือกเพิ่งโต ขี้หมามึงพูดเวลามึงพูดอะไรชัดก่อนไอ้มาโลกู มึงพูดอะไรชัดก่อนไอ้พม่า
First blood.
มึงพูดอะไรชัดก่อนพม่า พูดอะไรชัดก่อนเดี๋ยวพม่า พม่าพูดชัดก่อนพม่า เพราะว่าลูกผู้ชาย
อุ้ย
เพราะว่าโลกหมูอะไรร้องอย่าร้อง
พบศัตรูแล้ว
อย่าร้องอย่าขี้หมา
Triple kill.
อีวัวเลย
ขอบคุณนะ
เร่งได้ว่ะ
ตามมาขี้หมาเลย ตามมาขี้หมา เที่ยวไอเวน
กูสงสาร
อะไรเด็กเอ๋ยทำอะไรเด็กเอ๋ย
สงสารเปิดซ้ำ
ปากไม่ เตอะเลยนะเอง อีฟันเหลืองเตอะเลยบ่นมากอ่ะ มึงอะฟันเหลืองเอง ฟันเหลืองไอ้ควายโอ้แปรงฟันมากนะสีชมพูอ่ะไม่ไหวมากเป็นยาสีฟันให้อะเปล่า
โอ้
ยาสีฟันให้อะเปล่า ซื้อยาสีฟันให้อะเปล่า กูซื้อยาสีฟันให้อะเปล่าเฮ้ยกูลงสารเองไอ้กูเองไม่มียาสีฟัน
ฟันมันเกี่ยวอะไรกับเกมก่อน
เฮ้ย อย่าชมตัวเองดิคนอื่นก็ต้องชมอย่าชมตัวเอง อะไรที่หนา กูอยากเล่นต่อไงกูไม่ใช่แบบเองไงเองบอทไง ฟันเหลืองเองบอทอะไร
Double kill.
ฟันมันเหลืองไม่ไหวไอเวนฟันเหลืองไอ้ ก็มึงพูดมากปากมึงเหม็นฟันเหลืองไอ้เหี้ย ปากเหม็นเลยปากเหม็นมีอะไรปากเหม็น ปากเหม็นปากเหม็นปากเหม็น ปากเหม็นปากเหม็น เวนปากเหม็นอีฟันเหลือง
ก้อนจีตอกสด มันข้อ มันข้อข้าวอ่ะ รูปมันชื่อ ข้าวมันข้อข้าวตี เอา เออ แม่มาแล้ว ตีออกแล้ว
เอ้ยคู่ให้มึงไงสัตว์ ฟันเหลือง เวีย คือกูถ้ากูมีเวลาดังกูขึ้นได้นะกูไม่ใช่แบบเองอ่ะไอ้นี่ไอ้
E W
ฟันเหลืองบนลายฟันเหลือง มันดูดิไอ้ดูไอ้เรื่องกันจริงว่าเหมือนฟันมัน โอ้โหดูไอ้ดูไอ้ดูไอ้ดูฟันติดโทรศัพท์แล้วฟันติดโทรศัพท์แล้ว ฟันเองติดโทรศัพท์แล้วคือเองฟังเหม็นจัดไม่ไหว เอาเวลา
เสียเวลา
ที่บดเนี่ยเองเอาไปแปรงฟันเองอะล้างให้สะอาดเลยไม่ไหวฟังเหม็นจัดฟันเลื่อน
เราไปแลเฟซแล้ว <laughs> ตรงนี้จัด